ผลิตภัณฑ์กลุ่มต่อไปครับที่จะมาแนาะนำให้ทุกให้กับทุกท่านนะครับก็คือผลิตภัณฑ์กลุ่มภายในดีนะครับกลุ่มนี้นะครับเป็นยาบำรุงร่างกายครับแล้วเป็นยาน้ําสมุนไพรจีนะก็เป็นผลิตภัณฑ์ของบริษัทพระรามเก้าเน็ตเวิร์กนะครับก็เป็นที่มาที่ไปนะจากท่านประธานเสกสันของเรานี่เองนะครับท่านเองนะครับก็อยู่ใน,เร,เ,รนเรียกว่าธุรกิจเกี่ยวกับการทํายาเนี่ยมาตั้งแต่รุ่นของบรรพบุพบรุษแล้วก็มีสูตรเรียกว่าสูตร ในรา,า,าชวางังราชาสำนักเนี่ยที่เป็นสูตรที่เก่าแก่มากครับเนี่ยที่ตกทอดมาถึงท่านนะและก็นําออกมาเป็นสิบพัษษนธ์2ตัวนี้ครับเนี่ยเป็นกลุ่มที่กินแล้วเพื่อให้ภายในของท่านดีนะฮะอายุของท่านสัมพันธ์ครับนะทั้งในต่างต่างเนี่ยทุวนทาให้ท่านเนี่ยมีชีวิตที่ยืนยาวนะเพราะฉะนั้น2ตัวนี้สามารถดูแล ให้ท่านเนี่ยไม่เสี่ยงกับโรคไแรงนะครับแล้วก็ทําให้ชีวิตของท่านยืนยาวนะฮะตัวแรกครับเราเรียกว่ายาน้ําปลาสินสุยนะครับกล่องสีเขียวนี่แหละครับปลาสินสุยนี้เป็นก็เรียกว่าสูตรรา,าชวงศ์นะครับเป็นสูตรที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของการบํารุงหัวใจโดยตรงคาว่าปลาสินสุยก็แปลว่าสมุนไพรหลักแปดอย่างนะะที่ช่วยดูแลเรื่องของหัวใจโดยตรง าตัวนี้เหมาะสําหรับทุกเพศทุกวัยครับสุภาพบุรุษสุภาพสตรีนะครับหรือว่าวัยรุ่นวัยทำงานอันทานได้ครับเป็นยาบำรุงสุขภาพนะสารสกัดก,ก็จะมีพวกปักคี้ตังกุยตังเสียมนะครับแล้วก็พวกโกดต่างๆนะที่ดูแลสุขภาพนะก็เขาจะลงมาช่วยในเรื่องของหัวใจโดยตรงนะครับดูแลเรื่องของไขามาในเส้นเลือด ดูแลในเรื่องของหลอดเลือดนะครับให้มีความยืดหยุ่นนะครับแล้วก็ป้องกันโรคร้าต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นติดฟัน์ลาสุยครับฟันที่เหมาะสําหรับทุกคนนะครับแล้วก็ควรจะมีติดไว้ประจำบ้านนะครับเพื่อดูแลคนที่ท่านรักนะนี่คือสูตรลับของเราเลยครับที่ต้องการที่อยากจะให้ทุกคนทั่วประเทศนะครับมีสุขภาพที่ดีนะฮะแนะนาครับปลาสุยให้กับทุกท่านนะครับอีกตัวหนึ่งครับก็คือ ยาน้ำสินแปะหอนะครับนยะตัวนี้เป็นสูตรพิเศษที่เราคิดค้นนะครับโดยให้กับสุภาพสตรีโดยเฉพาะนะครับสินแปะหอก็ชื่อนะครับสินแปกหอแปลว่าดีร้อยอย่างนะครับนะก็สินค้าตัวนี้นะครับนะสามารถทําให้สุภาพสตรีเนี่ยนะเรียกว่ามีสุขมีสุขภาพที่ดี ดูแลเกี่ยวกับเรื่องระบบภายในของสุภาพสตรีทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นระบบเลือดนะครับระบบประจำเดือนระบบฮอร์โมนนะครับผิวพรรณเป็่ง่างนะฮะรวมถึงภาว่าอารมณ์ต่างๆเนี่ยเพราะว่าสุภาพสตรีเดี๋ยวนี้นะครับก็คือจะมีภาว่าอาการไวทองนะครับเดี๋ยวนี้ก็มากันเร็วนะครับนะไม่ต้องรอถึง40นะฮะยีกว่าก็เริ่มหลุดหิดกันแล้วนะครับก็ใช้ตัวนี้ครับ ซินแปะฮ้อเนี่ยช่วยได้นะครับนะก็มีส่วนประกอบนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกดอกคำฝอยว่านชัดนพวกรูกนะครับพวกกระชายดำนะฮะพวกเหินยิ้นชื่อจิสน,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 นาตัางคุยเทียนดำกะวานหลายๆชนิดเลยนะการปูขมิ้นฉันนะครับก็รวมอยู่ในนี้นะครับนะซินแปะฮ้อนะครับก็เหมาะสำหรับเป็นยาน้ำนะที่ช่วยดูแลในเรื่องของสุภาพสตรีนะครับวิธีการทานนะฮะง่ายๆครับก็คือว่าทานวันละ2มื้อนะครับ หือนอนตอนเช้าทานเลยครับ1มื้อนะครับประมาณ15ซีซีเท่านั้นเองนะเล็กๆนะครับหรือประมาณ2ช้อนโต๊ะถ้าเราไม่มีตัวซีซีตวนะครับแล้วก็ก่อนนอนอีกมื้อหนึ่งนะครับนะ15ซีซีเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะทาน2ตัวนี้ครับสุภาพสตรีซินแบคอ,อสุภาพบรุษนะฮะหรือว่าทุกๆเพศทุกๆวัยปราสินสุยสองตัวนี้ช่วยทำให้ภายในของท่านดีนะครับเป็นสินค้าของบริษัทพระรา,ามเก้าเน็ตเวิร์ก ที่เราก็ห่วงใยแล้วก็ดูแลเป็นห่วงสุขภาพของทุกท่กทานนะครับเพราะฉะนั้นฝากสินค้า2ตัวนี้ให้กับท่านได้ใช้ได้ดูแลสุขภาพกับตัวท่านเองแล้วก็ครอบครัวท่านด้วยครับ